ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมศูนย์อาหารใหม่ของสนามบิน Donmueng นะที่อาคารผู้โดยสารสองนะครับ ชั้นบนนะครับ ตรงชั้นลอยที่ห้องเช็คอินใช่ไหมเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนี่แหละครับ ตรงนี้มีศูนย์อาหารใหม่นะครับ ชื่อชื่อว่า Magic Garden นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่
นี่ครับคลิปนี้ครับผมอยู่ที่ Magic Garden นะฮะที่สนามบิน Donmueng ครับ ตรงชั้น เรียกว่าน่าจะเป็นชั้นสามนะ เพราะว่าเวลาเรา มาที่สนามบินเราต้องเช็คอินใช่ไหมเราจะเป็นชั้นสองใช่ไหมครับ แล้วก็เดินขึ้นมาบนชั้นลอยชั้นหนึ่งนะครับชั้นสามก็จะเป็น เนี่ยตรงนี้เขามีโซนอาหารนะ Magic Garden ผมใช้ระบบคูปองผมแลกคูปองมาห้าร้อยบาท
เพิ่งจะมาเห็นที่ป้ายนะ เขาบอกว่าตรงนี้คือชั้นสี่นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณทั่วๆ ตรงนี้ก็จะมีแบบร้านเยอะเลยนะ มีเบอร์เกอร์คิงด้วยนะ เก้าอี้น่ารักมาก นั่ง นั่งได้หมดเลยทุกตัวนะครับ ตรงนู้นมีเบอร์เกอร์คิง เดี๋ยวให้ดู ด้านล่างก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซน food มันจะมีสองฟาก ฟากนู้น Magic Garden ฟากนี้เป็น This is Food นะครับ นี่มีเบอร์เกอร์คิงด้วย นะ อืม อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ไม่ได้ใช้คูปองนะครับ แต่ว่าจ่ายเป็นเงินสด แต่ว่าจะกินเป็นร้านๆไป ว่าจะกินร้านไหน แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็นั่งได้ปกติ คือนั่งได้ทุกจุดนะครับ เป็นสไตล์แบบ ฟู้ดคอร์ทอย่างนั้นนะฮะ นี่มีพิซซ่าด้วยนะครับ สามสองห้า สี่แปดห้า อะไรอย่างงี้ ไทยเอ็กซ์เพรส ไทยเอ็กซ์เพรสอาหารเป็นชุดครับ มีตั้งแต่ เก้าสิบห้า บาท ไปถึง สองร้อย กว่าบาท ร้อย กว่าบาทก็มีเนี่ยส้มตำ โอ้ ส้มตำก็มีอ่ะ ผัดไทยมีอ่ะ ไทยเอ็กซ์เพรสนะครับ มีบอนชอนด้วยครับ เดลี่ควีน บอนชอนก็อาหารเป็นชุดนะครับ ข้าวกับไก่ สองร้อยยี่สิบห้า บาท นี่ฮะ แล้วก็มีเก้าอี้แบบนี้ นั่ง คือค่อนข้างน่านั่งดีทีเดียว สะอาดสะอาดเลย อืม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ฟู้ดคอร์ทที่เราจะต้องแลกการ์ด ซึ่งผม มากินฝั่งนี้นะ ลองกินดูนะ ลองใช้บริการดูผมแลกคูปองมาห้าร้อย นะ โอ้ มีโฆษณาหลายร้านน่ากินนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้าน คาเฟ่ครับ Pepper Lunch ฝั่งนู้นมีร้านที่ยังไม่เปิดอีกนะฮะ Pepper Lunch นี่
Attention please.
อ๋อเป็นอาหารเป็นชุดเหมือนกันเป็นข้าว
Passenger name David Thomas.
หมูแล้วก็ไข่
Would you please contact check-in counter number fourteen in the departure hall on third floor at Terminal two?
นะเป็นแบบ นี้ อื ม นะครับ
Thank you.
มีอะไรอีกตรงนี้มีแอนตี้แอนนะดูบรรยากาศฟู้ดคอร์ทตรงนี้นะครับน่านั่งมากๆบรรยากาศแบบสวนเลย มีชุดข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นด้วยนะครับสามร้อยข้าวหน้าหมูย่างถ่านสองร้อยสามสิบว้าวยำแซ่บนะครับสเต็กนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีร้านอาหารแบบไทยๆด้วยนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้ถ้าเราคุ้นเคยกับอาหารแบบฟู้ดคอร์ทเลยนะฮะนี่ฝั่งนี้อาหารแบบไทยๆเลยอันนี้มีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะข้าวแกงนะครับตรงนี้ข้าวแกงข้าวแกงเป็นจานๆนี่อันนี้ข้าวมันไก่บะหมี่เป็ดย่างราดหน้าจักรพรรดิคะน้าฮ่องกงร้านฝั่งนี้เป็นข้าวหมกไก่สยามอินโดนะฮะดูครับอืมนี่ฮะเก้าอี้นั่งนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็อย่างพวกข้าวราดแกงนี่ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ นะครับ ถ้าราดสองอย่างก็ หนึ่งร้อย ราดสามอย่างก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ
โอ้น้ำดื่มอยู่ตรงนี้ครับมีภาษาจีนกำกับเรียบร้อยกับภาษาอังกฤษนะครับน้ำอัดลมก็สี่สิบนะครับน้ำกระป๋องสามสิบเอาละครับเดี๋ยวเราเลือกกันว่าเราจะกินอะไรดี
ก็ตรงจุดนี้นะก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เราแลกการ์ดอยู่นะครับ เนี่ย อ่า เป็นบรรยากาศในศูนย์อาหารนะครับ ตรง Magic Garden แล้วก็ถ้าโซนนี้นี่จะดูเป็นแบบลักษณะแบบฟู้ดคอร์ทตามห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นล็อกๆอาหารไทยทั่วๆไปนะฮะ มีข้าวราดแกงด้วยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบ บาท
นี่ก็คือข้าวหน้าเนื้อนะครับที่ผมสั่งมากินนะอืมที่
นะ
Magic Food Court โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่า Magic Garden นะตรงนี้
กดช้อนลงตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ราดซอสสูตรพิเศษของเรา เพื่อให้ชีส และอะไรที่อยู่ตรงกลาง ชุบ หลังจากนั้นมันก็
อาหารของผมก็ enjoy ตอนเช้าครับ
รอเนื้อสุก แล้วก็คลุกมัน เพราะว่าตอนแรกมาเนื้อมามันจะแบบยังเป็นสีแดงอยู่ แล้วมันก็กระทะมันร้อนมันก็จะสุก
เบอร์เกอร์คิงก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ